เสียงสั่งจิต ฟังก่อนนอน เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ ผ่อนคลายความคิด และสงบ เพื่อให้คุณมีไอเดียสร้างสรรค์ ในตอนที่คุณตื่นนอนตอนเช้า ฟังแล้วหลับไปเลย ผ่อนคลายร่างกายของคุณ ผ่อนคลายลมหายใจ ผ่อนคลายทุกกล้ามเนื้อ ให้จิตใจของคุณ โฟกัสไปที่ ลมหายใจอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึก ฉันขอสื่อสารกับเธอ ฉันตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จ ฉันตั้งใจเป็นคนรวย ฉันตั้งใจมีอารมณ์ที่สมดุล ฉันตั้งใจมีสุขภาพที่ดี จิตใต้สำนึกจงฟังคำสั่งฉัน ขณะนี้ จิตวิญญาณอยู่ที่ปัจจุบันเท่านั้น ฉันอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ฉันรักปัจจุบัน ฉันไม่จำเป็นต้องกังวลอดีตหรืออนาคต ฉันอาศัยอยู่ในปัจจุบันเพียงเท่านั้น ฉันอาศัยอยู่ในความว่างเปล่า ในสนามแห่งจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในทะเลแห่งความเป็นไปได้ มหาปัญญาช่วยเยียวยาฉัน ด้านความคิด ความเชื่อ อารมณ์ ความรู้สึก จักรวาลรู้ดีว่าฉันต้องการอะไร จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันขอขอบคุณตัวเอง ที่ยืนหยัดมาจนวันนี้ และต่อๆไป ฉันรู้ถึงคุณค่าและความหมายของการมีอยู่ ในอดีตฉันได้รับบทเรียนมามากมาย ฉันขอขอบคุณที่ทำให้ฉันตื่นรู้และเก่งมากขึ้น ขณะนี้เป็นเวลาของปัจจุบันแล้ว ฉันกลายเป็นตัวตนสูงสุดในแบบที่ฉันอยากเป็น พลังงานด้านบวกของฉันแผ่ขยายไปทั่วโลก พลังงานนี้ดึงดูดโชคดี ลูกค้า คนดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตฉัน พลังงานบวกของฉันแผ่กระจายไปทั่วโลก พลังงานนี้ไปดึงดูดเงินก้อนใหญ่ กำไรเม็ดงามจากการลงทุน กำไรจากการค้าขาย ฉันร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่างรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับเงินทองทุกวันจากทุกช่องทาง รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจของฉันอยู่ในกราฟขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขณะนี้เป็นเวลาแห่งปัจจุบันที่ฉันจะสำนึกรู้คุณร่างกายของฉัน ซึ่งเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน ในอดีต หากฉันรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม หรือว่ามีอารมณ์เชิงลบ โปรแกรมเชิงลบ ฉันขอทำความเข้าใจกับจิตใจของฉันใหม่ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันให้อภัยทุกคน ขณะนี้ฉันมองเห็นอารมณ์เชิงลบ ความคิดลบ ไหลออกไปจากร่างกายของฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยให้มันออกไป ผ่านรูขุมขน ผ่านการขับถ่าย ขณะนี้ฉันป้อนความรักอันบริสุทธิ์ด้วยการรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันขอโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขณะนี้เซลล์ทุกเซลล์ทุกอวัยวะ ได้รับความรักเรียบร้อยแล้ว ฉันรู้สึกได้ถึงความกระฉับกระเฉง เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว ทุกอวัยวะทำงานอย่างสมดุล ขอบคุณจริงๆ ฉันมองเห็นการลงทุนของฉันเจริญงอกงาม ได้กำไรเม็ดงาม ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาลจากการลงทุน ไม่ว่าฉันลงทุนอะไรก็ตาม ฉันได้กำไรเสมอ ฉันได้กำไรเม็ดงามจากการค้าขาย เจรจาต่อรอง ทำการตลาด ธุรกิจของฉันราบรื่น ก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ฉันเต็มใจเปิดรับโชคดีทางการเงิน จากทุกคน จากทุกช่องทาง จากทุกสกุลเงิน คนทั่วโลกและทุกช่องทางทั่วโลก ขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ฉันวางใจในตัวเอง ฉันไม่สั่นคลอนกับโลกภายนอก ฉันเชื่อใจธุรกิจและเงินของฉัน ฉันเชื่อใจการลงทุนของฉัน ฉันมั่นใจ และในวันนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันได้พบเจอ หากเป็นเรื่องดี ฉันขอขอบคุณ หากเป็นเรื่องที่เป็นบทเรียน ฉันขอขอบคุณเช่นเดียวกัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยอารมณ์เชิงลบออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยความสงสัยออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกังวลออกไป ขณะนี้ฉันให้ความเชื่อใจเข้ามาแทนที่ ณ ต่อไปนี้ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเชื่อใจเงิน ฉันเชื่อใจสุขภาพของฉัน ฉันเชื่อใจธุรกิจของฉัน ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ฉันสงบสุข ฉันสงบสุข ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ โชคดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ทุกสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเต็มใจเปิดรับสิ่งดีๆนับจากนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ จิตใต้สำนึก ฉันขอสื่อสารกับเธอ ฉันตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จ ฉันตั้งใจเป็นคนรวย ฉันตั้งใจมีอารมณ์ที่สมดุล ฉันตั้งใจมีสุขภาพที่ดี จิตใต้สำนึกจงฟังคำสั่งฉัน ขณะนี้จิตวิญญาณอยู่ที่ปัจจุบันเท่านั้น ฉันอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ฉันรักปัจจุบัน ฉันไม่จำเป็นต้องกังวลอดีตหรืออนาคต ฉันอาศัยอยู่ในปัจจุบันเพียงเท่านั้น ฉันอาศัยอยู่ในความว่างเปล่า ในสนามแห่งจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในทะเลแห่งความเป็นไปได้ มหาปัญญาช่วยเยียวยาฉัน ด้านความคิด ความเชื่อ อารมณ์ ความรู้สึก จักรวาลรู้ดีว่าฉันต้องการอะไร จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันขอขอบคุณตัวเอง ที่ยืนหยัดมาจนวันนี้ และต่อๆไป ฉันรู้ถึงคุณค่าและความหมายของการมีอยู่ ในอดีตฉันได้รับบทเรียนมามากมาย ฉันขอขอบคุณที่ทำให้ฉันตื่นรู้และเก่งมากขึ้น ขณะนี้เป็นเวลาของปัจจุบันแล้ว ฉันกลายเป็นตัวตนสูงสุดในแบบที่ฉันอยากเป็น พลังงานด้านบวกของฉันแผ่ขยายไปทั่วโลก พลังงานนี้ดึงดูดโชคดี ลูกค้า คนดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตฉัน พลังงานบวกของฉันแผ่กระจายไปทั่วโลก พลังงานนี้ไปดึงดูดเงินก้อนใหญ่ กำไรเม็ดงามจากการลงทุน กำไรจากการค้าขาย ฉันร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่างรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับเงินทองทุกวันจากทุกช่องทาง รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจของฉันอยู่ในกราฟขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขณะนี้เป็นเวลาแห่งปัจจุบันที่ฉันจะสำนึกรู้คุณร่างกายของฉัน ซึ่งเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน ในอดีต หากฉันรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม หรือว่ามีอารมณ์เชิงลบ โปรแกรมเชิงลบ ฉันขอทำความเข้าใจกับจิตใจของฉันใหม่ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันให้อภัยทุกคน ขณะนี้ฉันมองเห็นอารมณ์เชิงลบ ความคิดลบ ไหลออกไปจากร่างกายของฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยให้มันออกไป ผ่านรูขุมขน ผ่านการขับถ่าย ขณะนี้ฉันป้อนความรักอันบริสุทธิ์ด้วยการรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันขอโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขณะนี้เซลล์ทุกเซลล์ทุกอวัยวะ ได้รับความรักเรียบร้อยแล้ว ฉันรู้สึกได้ถึงความกระฉับกระเฉง เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว ทุกอวัยวะทำงานอย่างสมดุล ขอบคุณจริงๆ ฉันมองเห็นการลงทุนของฉันเจริญงอกงาม ได้กำไรเม็ดงาม ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาลจากการลงทุน ไม่ว่าฉันลงทุนอะไรก็ตาม ฉันได้กำไรเสมอ ฉันได้กำไรเม็ดงามจากการค้าขาย เจรจาต่อรอง ทำการตลาด ธุรกิจของฉันราบรื่น ก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ฉันเต็มใจเปิดรับโชคดีทางการเงิน จากทุกคน จากทุกช่องทาง จากทุกสกุลเงิน คนทั่วโลกและทุกช่องทางทั่วโลก ขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ฉันวางใจในตัวเอง ฉันไม่สั่นคลอนกับโลกภายนอก ฉันเชื่อใจธุรกิจและเงินของฉัน ฉันเชื่อใจการลงทุนของฉัน ฉันมั่นใจ และในวันนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันได้พบเจอ หากเป็นเรื่องดี ฉันขอขอบคุณ หากเป็นเรื่องที่เป็นบทเรียน ฉันขอขอบคุณเช่นเดียวกัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยอารมณ์เชิงลบออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยความสงสัยออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกังวลออกไป ขณะนี้ฉันให้ความเชื่อใจเข้ามาแทนที่ ณ ต่อไปนี้ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเชื่อใจเงิน ฉันเชื่อใจสุขภาพของฉัน ฉันเชื่อใจธุรกิจของฉัน ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ฉันสงบสุข ฉันสงบสุข ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ โชคดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ทุกสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเต็มใจเปิดรับสิ่งดีๆนับจากนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ